อ้าว ตามคำสัญญา ลูกค้าบอกว่าพี่สองตัวเนี้ยมันต่างกันยังไง คัน spinning ตี pop cast ชายฝั่งช่วงเนี้ยที่มาแรงสุดนะคะ จะมี Bison กับ Pioneer นะคะ Dogtooth ทู Dogtooth Light คือมันต่างกันยังไงนะ ราคามันก็ต่างกันอยู่ อ่ามา วันนี้เรามีเวลาเพิ่งจะได้มาเพิ่มอย่างละสิบคันนะคะ จริงๆของของหมดบริษัทแล้ว แต่ว่าไปขอสาขาอื่นมาก่อนนะคะ เพราะว่าลูกค้า request กันเยอะ ช่วงนี้สั่งกันเยอะนะคะ หนีโควิดไปตีชายฝั่งกันนะคะเอามาแกะเลยดีกว่า กันก่อนนะคะ ว่าคัน Pioneer DogTooth Light กับ Bison ตัว spinning เจ็ดจุดหก ต่อโคนเนี่ย จริงๆมันเป็นคันตีกระมง popper นะคะ cast เหยื่อชายฝั่งทั้งคู่แต่ราคาต่างกันนิดหน่อย มันต่างกันที่ตรงไหน อ่า ใครชื่นชอบค่ายไหนจัดได้ไม่เสียหายค่ะ เพราะว่าของตัวเนี้ยเขาเรียกว่าคัดมาให้แล้วนะคะอ่ะเรามาเริ่มต้นกันง่ายๆก่อนนะคะ ที่คันยอดนิยมนะคะ คัน Bison นะคะ Bison เอส ทู นะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นคัน spinning ยาว เจ็ดจุดหก ฟุตนะคะ ต่อโคน weight สิบสอง ยี่สิบห้า นี่จุดเด่นของเขาคือมันพกง่ายนะคะ เพราะมันเป็นคัน เจ็ดจุดหก ฟุตเนี่ย สายชะโดก็ตีได้นะคะ อันนี้มันพกง่ายนะ มันเหมือนคัน หก ฟุตท่อนเดียวอะ่ะ แต่พี่สามารถเก็บเก็บเข้ารถได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องไปแยงลำบากอ่ะตัวนี้จริงๆแล้วจะบอกว่าไงดีคล้ายๆตัว เอส เอส Amazon Go นะคะ ตัวเก่าที่หนูเคยรีวิวเมื่อประมาณปีที่แล้วที่กระแสฮอตฮอตไม่ใช่ฮอตฮอตมากนะคะ ตัวนั้นอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ถึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวค่อยบอกราคา อยากให้ฟังให้จบนะคะ ก่อนตัดสินใจ คัน เจ็ดจุดหก ฟุต weight สิบสอง ยี่สิบห้า แต่ปลายเด้ง พี่คะ พี่ช่วยให้เกียรติ weight สิบสอง ยี่สิบห้า หน่อยนะคะ เมื่อก่อน สิบสอง ยี่สิบห้า เนี่ย คันจะต้องใหญ่แบบใหญ่แบบนิ้วนิ้วใหญ่นิ้ว
ใหญ่แบบนิ้วชี้อะครับ
ใหญ่นิ้วชี้อีกนะคะพี่ แต่เนี่ยโคนคันเขาแค่นี้เอง แล้วคันเป็นคันกาไฟนะคะ resist แต่งดำดุดันนะคะ เท่ตามสไตล์ Bison นะคะ อ่ะไล่ทีละตัว ไกด์เขาจะเป็น guide fix ทรงเคนะคะ สีกึ่งกึ่งลมดำเท่ดีดุดันแหละตามสไตล์ชื่อกระทิงดุนะคะ ก็ต้องให้ดุดันสมชื่อ ก็ตัวเนี้ยยังได้โปรนะคะ จาก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะคะ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ถอดได้ ที่หนูชอบคือตรงนี้นะคะ พวกสายชะโดก็ชอบนะ สายที่เขาไปตกชะโดป่าตีบัตรเบสตัวใหญ่อาราไพมาอะไรอย่างเงี้ย ไปบ่อพวกเนี้ย ต้องหาคันอย่างนี้นะคะสำหรับบางคนที่ไป cast เหยื่อข้างเกาะได้อยู่แล้ว อันนี้เขาใช้กันนะคะ cast เคยพี่เขาเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ cast เหยื่อ jig พวกไซส์หกสิบแปดสิบนะคะ spoon ทะเลอะไรอย่างเงี้ย มา เราจะไปอะไรไม่ได้นอกจากการงัด ไหนดูซิ
อือหือ
อืม อืม
อือหือนี่ถ้าโดนอินซีนะครับ
พี่คะ เอาง่ายๆ หนูว่าไซส์ยี่สิบ up ก็เล่นได้นะคะ ไซส์ยี่สิบ up ก็เล่นได้ แล้วข้อสำคัญคือ หวดให้ดูเลยว่ามันไกลแน่นอนนะคะ ใส่สายตั้ง พี อี สาม พี อี สี่ เอ็นได้นะ อยู่ที่รอกเรา ชุดนี้เคยจัดใส่คู่กับไดว่าเลฟลอสเบอร์สามพัน นะคะ แต่ถ้าใส่เลฟลอสเบอร์สามพันแนะนำให้ใส่สาย พี อี สอง นะ มันจะสวย เนี่ย sense ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เรื่อง sense ได้อยู่แล้ว คันสมัยใหม่ แบบหนูบอกเลยว่า ซื้อใช้ไม่เสียดายเงินนะเอาง่ายๆ มันต่างกับเมื่อก่อนเยอะนะคะพกก็ง่ายนะคะ อ่า บอกราคากันอีกรอบแล้วกันนะ กับคัน BisonS ทู Spinning เจ็ดจุดหก ฟุตต่อโคนนะคะ weight สิบสอง ยี่สิบห้า ราคาเฉพาะคันเบ็ดนะคะ อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อครั้งเนาะ อี เอ็ม เอส นี่เราก็ใส่ท่อ พี วี ซี ให้อย่างดีนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรี ตามประกันตามโปรร้านหทัยฟิชชิ่งนะมีตัวนี้แล้วก็ต้องมีอีกตัวหนึ่งลูกพี่ด้วยลูกพี่ไหนมาดูลูกพี่ดำทองหน่อย ตัวเนี้ยทางฝั่งมาเลเซียเนี่ยฮอตมากนะคะพี่ เพราะว่า เขาเป็นคันที่ ออกคลิปทางฝั่งประเทศมาเลเซียเยอะมากนะคะ ตัวนี้เห็น น้าเดียวก็เคยเอาไปถ่าย
เคย
นะเคยเอาไปถ่ายนะ กระมงตัวนั้นก็ไซส์เท่าไหร่อ่ะสิบแปด
สี่ ไซส์น่าจะสิบแปดหรือยี่สิบโลนี่แหละ
แปดยี่สิบโลก็เอาเรื่องค่ะพี่ จุดเด่นระหว่างสองตัวเนี้ย ราคาเขาต่างกันนิดนึงนะคะ ตัว Dogtooth Light เนี่ย จะเป็นของค่าย Pioneer นะคะ เป็นกาไฟเหมือนกัน เจ็ดจุดหก ฟุตต่อโคนนะคะ Maximum พี อี ก็คือ พี อี สี่ นะคะ ตีพวกเหยื่อ cast ชายฝั่งอะไรเงี้ยสบายอยู่แล้ว คือ weight เขาจะแข็งกว่าตัวเนี้ย ครึ่งหนึ่ง
อืม
จะบอกนิดนึงก็ไม่ได้เพราะมันเกือบครึ่งหนึ่งแต่คันเขา ไม่อยากเปรียบเทียบเลย ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ อันนี้เปรียบให้ดูเฉยๆนะ อย่าเพิ่งไปคิดว่าเฮ้ยชอบ อวยค่ายไหนเปล่านะคะ อยากเปรียบให้ดูไหนๆเราทำคลิปเปรียบเทียบแล้วก็เปรียบให้ดูนะคะ ส่วนเรื่องดุลยพินิจคุณชอบแบบไหนคุณเลือกเอาตามงบประมาณนะคะ เนื้อแบงค์เขาเท่ากันนะ แต่ weight ตัวสีทอง weight หนักกว่า เนี่ย เนี่ยเทียบให้ดู นะคะ weight ตัวสีทอง weight หนักกว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ได้มากกว่าคัน Bison เอส ทู ก็คือไกด์นะคะ
นี
นี่
่
ไกด์เขาเป็นไกด์ฟูจิค่ะ ชุดไกด์อย่างเดียวอะราคาก็แพงกว่าอยู่แล้ว นี่ Dogtooth Light นะคะ ที่ชื่อว่า Dogtooth Light คือเขาเป็นคันตีกระมง ตีพวกเหยื่อ popper แต่น้ำหนักเบา คันมันไม่เถอะทะ ใส่กับรอกเบอร์สามพันหรือสี่พันก็ได้นะคะ โอ้ยจะงัดรอดไหมเนี่ยจะงัดรอดไหมจะงัดรอดไหมอ๋อลืมบอก resist ฟูจิด้วยนะคะ พูดเยอะ อ่ะ ดู action กันหน่อย เห็นไหม เด้ง สนุก ถ้า บางคนชอบตกสวายแบบตีจุ๊บตีไร้ทรงไร้สารน่ะ เอาคันอย่างนี้ไปเล่นก็สนุกนะ ไซส์สักแบบ สิบเจ็ดกิโลยี่สิบถึงยี่สิบห้าโลหนูว่าคงมันน่าดูอ่ะ แต่อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าเราจะงัดเสร็จ มา เป๊ะไหมพี่
อือหือ อือหือ
ไม่ต้องไปงัดกันขนาดนี้ก็ได้นะเนี่ย อันนี้คือหนู test ให้ดูว่า ย้ำให้ดู อ้าว ติดติดติด
อ๋อเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เออ เจ็บมือไม่ใช่อะไรหรอกคนจับอะอ่า เห็นไหมคันเดี๋ยวนี้มันดีแล้วมันแบบ ใส่มาให้เต็มนะคะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างมีคลิปอยู่ใน YouTube ค่อนข้างเยอะนะคะ อยากรู้รุ่นไหนจริงๆ พิมพ์แค่ชื่อรุ่นลงไปใน YouTube ก็เจอแล้ว
ก็เจอแล้ว
เจอแล้ว หนูว่าชอบเรื่องทรงไกด์ของเขานะคะ ลูกค้าหลายคนถามว่า อ้าวพี่ คือ request กันเข้ามาเยอะจริงๆ ว่าอยากให้เปรียบเทียบสองรุ่นนี้ อันนี้หนูก็ขอทำเป็นคลิปง่ายๆ ให้ดูแล้วกันว่าจุดเด่นนอกจากเรื่อง weight แล้วนะคะ ก็คงจะเป็นเรื่องของ เอ่อไกด์ที่เห็นชัดๆเลยก็คือเป็นเรื่องของไกด์นะคะ ส่วนเนื้อ blank ความเหนียวหนูว่าต่างกันแค่นิดเดียว แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าตัว Dogtooth Light เนี่ย weight เหยื่อ weight maximum เขาใหญ่กว่านะคะ ตัวอ่ะเข้ามาใกล้ๆค่ะ ตัวไบสันเนี่ยมันสิบสองยี่ห้าเนาะสีดำเนี่ย แต่ตัวดำทองเนี่ยมัน weight มันเท่ากับเอ่อน้ำหนักเหยื่อเนี่ยอยู่ที่นี่เลยค่ะพี่ หกจุดแปดถึงยี่สิบสองกิโล กิโลนะคะ ก็คือสิบห้า สาม สิบห้า ห้าสิบเนี่ย แต่ถ้าให้หนูบอกตรงๆอ่ะมันตีประมาณสองสี่ อ่าแต่มันถอดได้
อืม
แล้วมันต่างกับคัน jig ตรงที่ว่าคัน jig ส่วนใหญ่เขาจะสั้น ถ้ายาวหกฟุตปุ๊บมันจะเป็นท่อนเดียว แต่เนี่ยเขาเป็นเจ็ดฟุต
เจ็ดฟุตหก
เจ็ดฟุตหก
ต่อโคน
ต่อโคนพอเวลามันเก็บมันก็ง่ายอะค่ะพี่ใส่ช่วงเข้ารถบางคนมีแก๊สอย่างเงี้ยวางเบาะหน้าก็ได้และสบายๆนะคะ ยังได้ราคาโปรนะคะจาก สามพันสองร้อยเก้าสิบ นะคะ เหลือ
สองห้าเก้าสิบบาท
สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เหมือนกันขอค่าท่อ พี วี ซี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่ง อี เอ็ม เอส ให้ฟรีเหมือนกัน ก็ ถ้าถามหนูนะ หนูว่ามันได้ทั้งคู่ แต่อยู่ที่ใจเรา ถ้าบางคนเขาเน้นไปทางสาย เอ่อ ตีชะโดนะ ตีชะโดพวก cast อินทรีนิดหน่อยนะคะ คือไม่ได้เน้นน้ำเค็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ไบสันก็เพียงพอแล้วนะ ประหยัดงบด้วย แต่ถ้าเกิดบางคนที่เขาไปทางสายแบบ ทะเล ข้างเกาะ คือคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณลงทะเลอ่ะ มันมีเรื่องของน้ำคงน้ำเค็มอะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ชุดไกด์เราอะด่างนะคะ แนะนำให้เล่นตัว Dogtooth Light นะคะ แต่ไม่ใช่ว่ากลับมาไม่ล้างนะคะพี่ ก่อนเก็บก็ล้างน้ำเปล่ากันนิดนึงเนาะ น้ำจืดอะค่ะ เอาราดเลย แล้วเราเช็ดแห้งค่อยเก็บนะคะ ขี้เกลือจะได้ไม่ขึ้น บางคนแบบ อุ้ย ไกด์ฟูจิ
ไม่ล้างเลย
ไม่ล้าง
จบเลยนะ
พี่คะทำไมทำอย่างนี้ รักคันเบ็ดให้เหมือนลูกนะคะ ไปตกปลาแล้วเราก็ดูเขามันก็สวยงามนะคะ งัดอีกรอบค่ะ เนี่ย ถ้าถามหนูว่า jigging ได้ไหมหนูว่า jig ได้แล้วมัน cast ข้างเกาะได้นะคะ ถ้าเราเอาคัน jigging ไป cast ถามว่าได้ไหมได้นะคะ ไม่ผิดแต่คัน jigging ส่วนใหญ่จะสั้น อยู่ประมาณหกฟุตหกฟุตสามเนี่ยเต็มที่ของเขาแล้ว เพราะเขาจะไม่ทำ jig ยาวไปกว่านี้ค่ะ เพราะว่าคัน jig มันจะอ่อนกว่านี้นะพอเรา jig ข้างเรือปุ๊บอ่ะ มันจะลงไปติดนะคะ jig ปุ๊บติด jig ปุ๊บติดแต่เนี่ยคือตีเน้น cast นะคะ cast ไกล จะมีใครเอาไปตกอาราไพมาไหมเนี่ยคันเนี่ย
อ้าวมีญี่ปุ่นก็เอาไปตกบ่ออเมซอนอยู่นะ
แต่ญี่ปุ่นเขาเอาไปตกอเมซอนนะเออ
บ่ออเมซอนเนี่ยครับ
ก็มาสั่งหนูเนี่ย มาสั่งเหยื่อหนูเนี่ย ไซส์เนี้ยค่ะพี่
แกไปงัดอาราไพมาไซส์สามสิบสี่สิบโอ้โห
เออ แกติดไปเจ็ดตัว โอ้โห แบบตีแบบมันล้วงคอกันเลยค่ะพี่ คือสีอะหายไปเป็นแถบเลย แต่ได้ตัวก็คุ้มแล้ว ถ้าเป็นหนูขอให้ได้ลูกก็ยังดีนะคะ
ไอ้
ส่วนตัวเนี้ยคลิป test เยอะทั้งคู่เลย อันนี้ตัว Bison เอส ทู นี่ก็ เอ่อ test อยู่นี่ใช่ไหม
โอ้ยนะเอ็กซูก้าแกเอาไป test
นะเอ็กเขาลง โอ้โห แบบ
เต็มไปหมดเลยตอนนี้ครับ
สายชะโดอ่ะนะเอ็กจัดไป
จะโดเก๋ากระพงมีครบ
ไบสันเออ กระเพราเอ่อปลาเก๋าบ่อพวกบ่อขังอะไรเงี้ยเขาก็ใช้กันเยอะนะ เหมือนที่บอกต่างกันแค่เนื้อไอเนี้ยเนื้อไกด์เฉยๆไกด์ฟูจิกับไกด์ฟิกทรงเค
อ่า
มันต่างกันแค่ตรงนี้นะคะ ที่เหลืออยู่ที่ว่าเราอ่ะชอบค่ายไหนนะ บางคนเขาชอบแบบเผื่อเอาไปเล่นหลาย ๆ อย่างอ่ะ คือเป็นรวมๆอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกยากบางคนแบบพี่ผมอยากได้คันสวาย ตีป๊อป
แต่ไปตกทะเลด้วย
ตกชะโดด้วย เอาทุกอย่างเลย
เออ
หนูบอกพี่คะ เอาอันนี้ไป everything จิงกาเบลล่าต้องอันนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเล่นงานชะโดเก่านิดหน่อย อันนี้ก็พอนะคะ ถามว่าเล่นมีมีคนเอาไปเล่นสวายด้วยนะ คันไบสันเนี่ย
โอ้ย ไอพวกแข่งสวายซื้อไปหลายคันแล้วครับตัวเนี้ยครับ
เออ หลายคันแล้วเหมือนกันนะคะ ที่เหลือก็อยู่ที่ดุลยพินิจแล้วก็งบประมาณแล้วก็อันนี้สำคัญคือ สีรอกเราเข้ากับคันเบ็ดหรือเปล่า
อ่า ถูกต้อง
อันเนี้ยประเด็นหลักจริงๆตกปลาไม่ต้องไปคิดเยอะคิดแค่นี้พอว่าชุดเรามันจะสวยไหมนะคะ ชอบตัวไหนทักกันเข้ามาเลยนะคะ มีแค่คัน spinning นะคะ สเปคนี้ไม่มี bait เนอะ
โอ้โหไม่มีใครเอาเบสไปตีนะครับป๊อป
คงคงเหนื่อยน่าดูอะ
ใช่
คงเหนื่อยแกะฟูน่าดูนะคะโอเค จบกันดีกว่าวันนี้ วันนี้เราลงคลิปถ่ายไปกี่ตัวเนี่ยสามตัวเนาะ
อ่า
โอ้โหที่จริงมีอีกตัวนึงอะเรียวโกะนั่นน่ะ ที่เขาจองไว้อะ
ถ่ายไปแล้ว อ๋อ นี่หมดแล้ว จองไว้แล้ว
อันนี้ไม่ใช่ความผิดหนูแล้วเนี่ยเขาแอบเก็บ โอเค ลงนี่ก่อนแล้วกันเนาะก็มีแค่อย่างละสิบนะคะ ไม่ได้เยอะ หมดนี่ก็หมดโควิด เราถึงได้เจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หมดโควิดนะ ก็ประมาณเดือนสิบ
เพราะถ้า ถ้าลุงตู่ประกาศปิดขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
อย่าอ้างชื่อลุง อย่าอ้างชื่อลุง เดี๋ยวโดนจับสวดมนต์หรอก
อ๋อ เอาเหรอ โอ้โห
สวดก็ดี ขอให้ผ่านพ้นนะคะ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกัน ไม่ต้องไปเครียดกับเขาเยอะ ไปตกปลาดีกว่า
ใช่ ถ้าเขาปิดเราก็แค่แบกเบ็ดไปตกปลาครับแค่นั้นเอง
โอ้ พวกหนูเก็บอุปกรณ์รอแล้วค่ะพี่ นอกจากข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็แก๊สกระป๋อง เราก็ต้องมีคันเบ็ดนะคะ ไปหาปลา
นี่แหละ ก็รอลุงประกาศนี่แหละครับประกาศเมื่อไหร่ผมก็ได้ตกปลาเมื่อนั้นแหละครับ
รอลุง รอลุงประกาศเนี่ยลูกค้าบอกพี่ครับผมจะมา no no ทันทีนะคะ เพราะว่าพวกหนูเนี่ยเตรียมอุปกรณ์แล้วนะคะ พวกหนูไปก่อนจริงแล้วนะคะ
พร้อมชิ่งแล้ว
เจอกันอีกทีหลังโควิดจบนะคะ โอเค หมดเท่านี้ละค่ะ ฝากไว้คลิปนึงด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่อยากได้หรืออะไรก็ดูไว้นะคะ เป็นตัวเลือกง่ายๆนะคะ ถ้าชอบไม่ชอบอะไรยังไงก็พิมพ์เม้นไว้ได้นะคะพี่ โอเค ก็อัปเดตกันดีกว่า เพราะบางคนแบบโหยช่วงนี้ไม่มีอะไรอัปเดตเลย จริงๆอ่ะแค่ของที่ ที่ลงอ่ะ ก็ หยิบขายกันไม่ทันแล้ว แล้วมันก็มีแค่นี้ด้วย
จะหามาขายยังลำบากเลยครับตอนนี้ครับ
หามาขายยังลำบากอะพี่ นี่ยิ่งกว่าแมสอีกเอาจริงๆอุปกรณ์ตกปลาเนี่ย
โอ้โห
ยิ่งยิ่งกว่าแมสคาดปากอีกอะแมสคาดปากยังผลิตได้ใช่ปะอุปกรณ์ตกปลานี่สั่งกันสามสี่เดือนนะคะพี่
ต้องสั่งนะถึงจะมาครับ
ใช่ เพราะฉะนั้น หมดคำถามว่าทำไมพี่ไม่สั่งนะคะ ไม่ใช่หนูไม่สั่งหนูว่า
เพราะว่ามันสั่งไม่ได้ครับ
อยากจะได้ใจจะขาดแล้วเนี่ย ได้มาเนี่ย อันนี้คือไปปล้นเข้ามา ถ้าไม่ปล้นเข้ามาก็ไม่ได้หรอกนะ ไหนๆก็ เอ้ย มาแล้วก็ขอรี request ตามคำขอลูกค้าซะหน่อยว่า เออพี่บางทีอ่ะ ยังตัดสินใจไม่ได้ระหว่างสองตัวนี้นะคะ ที่เหลือก็อยู่ที่เราและหนูว่าก็ค่อนข้างจะพูดไปชัดเจนแล้วเนาะ นี่ ตกปลาไม่คิดเยอะ รอลุงเนี่ย
อ่า
รอลุงจะได้ไปตกปลายาวๆไหมเนี่ยสักสี่ห้าวัน
รอลุงอย่างเดียว
ลูกค้าก็บ่น จะมาซื้อไส้เดือน <laughs> ปิดบ้านหนีไปตกปลา โอเคนะคะ ขอบคุณมากค่ะ